หน้าที่ของอาร์ตี้มาร้องเปิดหมวก
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้บี Risara Channel พาเพื่อนๆมา
ขนมเบื้องไทยโบราณแม่บุญชู
เดินงานที่ แหลมอ่าที่ห้างแหลมทองนะครับเพื่อนๆนะ
จุ๊บ
เป็นงานที่ม
อร่อยไหมจ๊ะเออสมทบีทุนการศึกษาให้กับน้องโอ้โหสมทบทุนการศึกษาให้กับน้องหนึ่งร้อยบา
ดาราตลกขายของกันเยอะนะครับนะงานเจริญพุงนะ ชื่องานเขาเจริญพุง
ทโอ้
นะ
ย
เข้ามาก็คนมากมายเลยนะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะที่บีมา
ลุงใจไข่ปิ้งจ้าลุงใจไข่ปิ้งจ้าพี่จ๋าแม่จ๋าสมทบทุนการศึกษาให้น้องได้นะจ๊ะหนูมาเดินเลยจะไหนน้องนะ
นะ เข้ามาในของกินเพียบ นี่ขนมปังไส้ทะลักทะลักกันเลยนะ
อ่าลุงใจไข่ปิ้งวุ่นวายอยู่ขายดีขายดีขอให้ขายดีขายดีเฮงทุกท่านเลย อ่ะน้องแทนคุณ เดี๋ยวพี่ไปขายขนมจีนก่อน
โกเป็ดก็มานะ
ร้องต่อเลยลูก เดี๋ยวร้องด้วย อ่ะแล้วคือไม่ห่วงไข่ไม่น่ากลัว
เยอะแยะมากมาย เทพเทพ
ฮะ
ฮะ
แม่น้อยกับป๋าเทพแม่น้อยนั่งอยู่
เออ เออนะครับประเทศก็มานะครับเพื่อนๆนะ ไป
ให้ ขอบคุณพ่อเป็ดเชิญยิ้มลูกชายของพ่อเป็ดเชิญยิ้มส่งทบทุนมาหนึ่งหมื่นบาท โอ้โห
เจริญพุงฟูดแฟร์นะ โอ้ของกินเยอะมาก
คนอื่นประกาศอย่างนู้นอย่างนี้หนึ่งร้อยบาท ของตัวเองยี่สิบบาทดูพูดบ้างไหมเนี่ย ยี่สิบบาทไม่เท่าไหร่เลยรีบยัดด้วยกลัวคนอื่นเห็น ยี่สิบบาทนะขนมจีนลิเก
เอาไหมขนมเปี๊ยะไหม ไม่เอา
ผมว่าผมจะไม่ให้แล้วแต่ผมก็ยังใส่ไปห้าสิบ เราก็ดีไงแบงค์เขียวๆไม่รู้ว่ายัดเข้าไปลงหรือเปล่าหรือว่าติดมือกลับไปก็ไม่รู้ อันนี้เราก็ไม่รู้นะบางทีอาจจะติดมือกลับไปก็ได้
กินเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆนะขนมเบื้องโบราณ
เออแล้วเอาแบงค์ร้อยเขาติดไปอีกใบป้า
ขอบคุณค่ะวันนี้นะคะหมดความสนุกความสนานขอให้ท่านเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยค่ะ
อะไรยังไม่หมด
ห่อหมกนะครับเนื้อปูเนื้อแมงดานะ
ทีนี้พอโมโหพอโกรธพอพูดแทงใจมันก็จะปิดงานเขา
เยอะมากเลย
แล้วก็ผักเนี่ยขนมจีนเขาผักเนี่ยเขาก็เก็บตามข้างทางมาครับ
เราจะมีเวลาเดินนะคะขอบคุณนะคะคุณพี่ที่มาอุดหนุนขนมจีนลิเกค่ะขนมจีนกะทินะคะกระเทยทำค่ะ ไอ้แยะ
พอเผลอมึงก็ขนมจีนลิเก น้ำยากะทิแทนที่จะบอกว่าเออตอนนี้น้องไอ้แทนคุณอยู่ตรงไหนขอบคุณร้านค้าทุกๆร้านนะฮะที่ร่วมบริจาคสมทบทุนการศึกษาเผลอมึงก็ขนมจีนน้ำยา
งานนี้มีแต่ดาราตลกเยอะมากนะครับเพื่อนๆนะ
กราบขอบพระคุณนะคะร้านค้าร้านขายทุกร้านเลยนะคะที่ร่วมสมทบทุ การศึกษาให้กับน้องแทนคุณนะคะสามีของนัตตี้ในอนาคตนะคะ
ครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณร้านค้าร้านขายทุกร้านเลยแล้วก็ขอบคุณทุกลูกค้าทุกท่านนะคะที่มาเดินในงานทุกเจริญพุงฟู้ดแฟร์ค่ะ
งานเจริญพุง ฟู้ดแฟร์นะคนเยอะมากนะ
อ่ะน้องแทนคุณจ๋า
ดาราตลกนะ
ร้องต่อเลยจ้า
นะครับ นี่ก็เป็นขนมไทย ขนมไทยนะครับมีขนมถ้วยนะ กระเทียมโทน น่ากินเลยนะ อ่า ก็มีขนมสาคูนะแล้วก็ กุ้ยช่ายนะครับเพื่อนๆนะ ต้มก็มีนะ ครับ ก็ กินเยอะมาก ถูกใจไข่ปิ้งนะครับก็มานะเพื่อนๆนะ
ต่อไปครับเดี๋ยวขอจับมือครับ
ของกินเยอะนะเพื่อนๆนะ เยอะมาก นะ ก็ไม่ใช่ นะลูกชิ้นปลาเยาวราชนะ ทีเด็ดกันเลย ทอดมันต่างๆนะครับเพื่อนๆนะ งานเจริญพุงนะครับก็จะมีดาราตลกเยอะแยะมากมายนะครับเพื่อนๆนะ งานนี้ก็เป็นงานเจริญพุงฟู้ดแฟร์นะครับเพื่อนๆนะก็จะเป็นพวกดาราตลกนะครับอย่างนี้นะครับ เนื้อทอง เนื้อบุญทองนะครับนะก็ดาราตลกเก่าเรานะครับแล้วก็ป่าเทพนะครับ แล้วก็ป้าน้อยปูงามนะครับมากันในงานนะครับเจริญพุงนะครับที่ห้างแฟชั่นระยองจังหวัด แฟชั่นนะครับแฟชั่นระยองนะหรือแหลมทองระยองเรานี่เองนะครับนะครับนะ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะ นะในงานก็จะประมาณนี้นะครับนะเพื่อนๆนะ ก็ ห้างแฟชั่นระยองนะครับเจริญพุงนะ อย่างนี้นะวีก็จะเก็บภาพนะครับนะป่าเทพอยู่ด้านหน้าเรานะครับเพื่อนๆนะ ประมาณนี้นะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อบุญทองนะครับนะเพื่อนๆนะ อ่า ก็คนเยอะแยะมากมายนะครับ วันนี้นะเป็นวันอาทิตย์นะครับนะ งานเจริญพุง งานเจริญพุงนะครับ นะที่ห้างแฟชั่นระยองชั้นล่างนะครับนะ ก็ของกินมากมายนะครับ นะ นะคนเยอะนะดาราตลกมากันหลายท่านนะครับเพื่อนๆนะ อ่า โกเป็ดก็มานะเห็นไหมเพื่อนๆนะครับ นะดาราตลกมากันเยอะนะ ก็จะประมาณนี้นะครับนะ บางทีก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่อง Risara Channel ของเราด้วยสวัสดีครับ